สวัสดีครับมาอัปเดต การทำรถสร้างเองนะครับ จากของเหลือใช้นะครับก็ของเก่านี่แหละครับ ก็มัวแต่ซ่อมเครื่องยนต์นะครับ เพราะว่าของเก่า ที่มีเกียร์ถอยที่เป็นเครื่องของจีนแดงนั้น มันชำรุดเกินจะซ่อมได้นะครับพอ ซ่อมไปแล้วพอเวลา เหยียบคันเร่งเหยียบอะไรมันวูบครับ เหมือนกับรถไม่มีแรงก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเครื่องของ มอไซค์ นะครับ Honda Wave ของ Honda นะครับ เครื่องเก่าเดี๋ยวพาไปดูเครื่องเก่าก่อน นี่ครับ ตัวนี้เครื่องเก่าตัวนี้มันก็ ไดสตาร์ทพังผมเอาสว่านสตาร์ทนะครับ พวกกองพวกอะไรพังหมดเลยครับ ครับ แต่ผมก็จะเอาไว้ทำเป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะครับ ตัดตัวนี้ออก นะครับมันมีเกียร์ถอยด้วยนะครับตัวนี้น่าเสียดายมากนะครับ นะครับมาชม อันนี้ต่อนะครับ ข้างหน้าเหมือนเดิมครับเกียร์ก็ เอามาใส่ตรงนี้นะครับ เกียร์ก็ โยกได้นะครับ แต่ว่า พวกเกียร์พวกอะไรยังยังไม่ได้ตั้งนะครับเรามาวางวางไว้เฉยๆ นะครับ ดิสเบรก สเตอร์ จานโซ่ก็เอาลองของเล็กก่อนนะครับว่ามันจะไปหรือไม่ไป ตัวนี้ยังไม่ได้เชื่อมล็อกนะครับ พอเชื่อมต้องเชื่อมเป็นจุดล็อกไว้นะครับเดี๋ยวมันเคลื่อนเคลื่อนแล้วตัวนี้มันจะไม่ตรงนะครับ ถังน้ำมัน ถังน้ำมันก็ วางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวหา หาอะไรมามัดไว้เดี๋ยวจะลองแล้วครับวันนี้ ก็พวกสายฟงสายไฟอะไรก็เอาไว้นี่ก่อนนะครับเพราะว่า เราต่อสายไฟเข้าคอยไฟ แล้วก็ จะลองดูก่อนนะครับ ท่อไอเสีย ท่อไอเสียก็ถอดได้นะครับ ถอดได้ ยังไม่ได้เชื่อมใส่นะครับแต่ก็ลอง ลองดูก่อนนะครับ อันนี้ ตัวปรับ นะครับตัวปรับเบรกนะครับ ถ้าเราอยากให้มันตึงเราก็หมุน หมุนเข้าหมุนออกมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ สตาร์ท ผมเอาไปซ่อนเนี่ยสตาร์ทมือ จากสตาร์ทมือเป็นสตาร์ทตีนแล้วครับ เป็นเอาเท้าสตาร์ทแล้วครับคันเร่งก็เหมือนเดิมครับ คันเร่งก็ ใช้ตัวนี้นะครับอันนี้เบรก นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันจะแตกต่างจากของเก่าโดยสิ้นเชิงเลยนะครับอันนี้ผมเอามาเป็นตัวล็อกเครื่องยนต์ นะครับยังเชื่อมติดนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ล็อกเอามาลองไว้ก่อนครับ น้ำมันยังไม่ได้ใส่แต่มันยังมีน้ำมันอยู่ในปั๊มอยู่นะครับ หาไม้กระดานก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองนะครับลองให้ดู พวกนี้ก็โอเคแล้วแหละครับ น็อตตัวนี้ยังไม่แน่นเดี๋ยวค่อยหมุนที่หลังครับไม่หลุดหรอก ขี่ไปนิดเดียว นี่ครับอยู่ประมาณนี้ครับ ปัญหาคือตรงนี้คือมันมัน เดินเกียร์ถอยไม่ได้นะครับแต่ถ้าผมมีเครื่องอะไรใหม่ผมเดี๋ยวผม หามาใส่ เครื่องก็จะเป็นพวก เอ ที วี มันจะมีเกียร์ถอยในตัวนะครับ แต่ตัวนี้มันก็จะเหมือนกับสามล้อเครื่องเลย ไปข้างหน้าได้ถอยหลังเลย ตกเข็นละครับแต่ก็เอาไว้ก่อนครับ เราเอาเท่าที่เรามีนะครับตอนแรกว่าจะเอา เครื่องที่มันเป็นคลัตช์สปอร์ต แต่ปัญหาก็คือมันต้องได้ทำตัวคลัตช์ เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยไม่ได้เอานะครับ ว่าจะเอาเครื่องสองจังหวะมีเครื่องสองจังหวะอยู่เครื่องหนึ่งครับ แต่ก็ มันยุ่มยิ้มนะครับเดี๋ยวเติมน้ำมันเครื่องเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่ เอาเวฟ เอาเครื่องเวฟดีกว่าครับ ครับเดี๋ยว แต่งองค์ทรงเครื่องนิดหน่อยครับ สตาร์ทก็ ใช้เท้าสตาร์ทอย่างนี้เลยนะครับ เหยียบข้างหลังอย่างนี้เลยนะครับ เหยียบปุ๊บ ติดง่ายนะครับ ถ้าสมมุติว่า เราไม่อยาก เราไม่อยากเอาเท้าอย่างลงไปผมก็มีเดี๋ยว ผมผมไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับ เอาเป็น คลิปเดียวจบเลย นะครับเอาเหล็กอย่างนี้มา เหล็กบางๆว่าจะทำหุ่นยนต์นะครับ ทิ้งแล้วแหละ แต่อันนี้เอามาสาธิตให้ดูนะครับ ว่าเวลาจะสตาร์ท ทำยังไง แต่ปกติผมก็เอามือนะครับ ปกติผมเอามือกดเอาแต่ว่าอันนี้ ลงคลิปก็เอาเท้าหน่อยนะเพราะ เขา ตั้งมาให้สตาร์ทนี่ครับ ก็เหยียบได้เลยปั๊บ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 ตึ๊บครับ เดี๋ยวผมอันนี้ผมโชว์เฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวแต่งองค์ทรงเครื่องครับเดี๋ยวไปลองกัน แต่งองค์ทรงเครื่องหมายถึงว่า ลองเช็คสายไฟลองอะไรดูว่ามันไม่ช็อตไม่อะไรนะครับ แล้วก็ไม้กระดานไม้กระดานเดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะไว้เหยียบ นั่งได้อยู่มั้งครับ หาไม้นั่งก่อน สตาร์ทเครื่องนะครับ เนี่ย สตาร์ทเดี๋ยวผมใช้เท้านะครับ เดี๋ยวเปิดน้ำมันก่อน ถังน้ำมันก็โอเค วาล์วเปิด ใช้เท้านะครับ นะใช้มือครับ สุดท้ายก็สตาร์ทมืออยู่ดีแหละ เดินเบานะครับรอบเดินเบา นะครับ แล้วก็เข้าเกียร์นะครับ เข้าเกียร์ก็เป็นเกียร์โยงก็ดึงเข้าเข้าปั๊บอย่างนี้แหละครับ เดินเบาอ่ะพอพอได้ครับ ลองเข้าเกียร์เข้าเกียร์ได้นะครับ โอเคเข้าเกียร์ได้ แบตเตอรี่ไม่ช็อตสายไฟไม่ช็อต โซ่โอเค ไปกันเลยครับ <laughs> เท้าเท้าบ้านๆอันนี้คันเร่งนะครับ นี่ครับ ต่อไปได้ครับเครื่องก็เดิน ก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่ครับ ไปได้อยู่นะครับ ลองเช็คใหม่ก่อน เอานี้ออก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บรรยากาศยามเย็นครับ ไปได้อยู่ครับ เหยียบคันเร่ง ไปอยู่ประมาณนี้ครับ พาเข้าป่าเลย โอ้ที่เมื่อกี้มันไม่แรงเพราะว่ามันเข้าเกียร์สองนะครับเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เอาไปได้อยู่ ขาไม่ถึงมันจะใส่เก้าอี้เข้าไปน่าจะโอเค นะฮะ ประมาณนี้ครับ ชมวิวเข้าป่ายางไป ก็ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ จระบีนะครับข้างหน้ามันก็จะเสียงดังหน่อย ตัวนี้มันก็จะ โอเคอยู่ไปได้อยู่ครับ แต่ว่าแต่งแต่งสักหน่อยมันก็จะโอเคอยู่ ก็เครื่องยนต์ก็ไม่ได้ว่าหนักแต่ว่าผมจะเปลี่ยนสเตอร์อยู่นะครับ เปลี่ยนสเตอร์ ให้เบอร์ใหญ่ๆหน่อยมันจะ ได้ไม่ต้องกดคันเร่งแรงนะครับ แต่เลี้ยวกลับ ก็ถอยก็ถอยก็ใช้เท้ายันเอานะครับ เท้าเท้า โอ้เหมือนรถสามล้อเครื่อง เสียดายมากนะครับ ดันละครับ โอ้ไม่หนักมือครับ ไม่หนักครับไม่หนัก มันก็มีล้อแล้วเนาะ เดี๋ยวไปทำเตรียมทำเคสทำอะไรนะครับ ต้องดูถังน้ำมัน บ่อยๆหน่อย เดี๋ยวถังน้ำมันร่วง นะถังน้ำมันไม่ได้มัดไว้นะ ชมบรรยากาศครับ ตัวนี้ก็จะเอาเป็นรถไว้ไปหาขี่ชมอันนั้นเล่นครับ ชมธรรมชาติชมวิวทิวทัศน์ เบรกก็ ใช้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเดี๋ยวเติมน้ำมันปั๊มเบรกก็คงโอเคแล้ว เสียงคอกแคกคอกแคกครับ พวงมาลัยก็ เบาขึ้นนิดหน่อย นะครับผมหมุนน็อตตัวนี้ออกเพราะว่ามันน้ำมันมันดัน อ่าเข้าอูเรียบร้อย <laughs> ไม้กระดานร่วง ก็ขี่ได้นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวก็ไปปรับปรุงพวกนี้นิดหน่อยไป เชื่อมเพิ่มเติมแล้วก็ไป แต่งพวกสเตอร์หลังเพราะว่า มันมันได้กดเยอะอยู่ กดแตะนิดๆให้มันปึ๊บ ทำทนแรงไม่ไม่ต้องการความเร็วนะครับ เสียงท่อก็โอเคอยู่ อันนี้ก็เดี๋ยวจะหันซ้ายหันขวาปิดวาล์วน้ำมันก่อนครับ ก็จะแต่งพวกไฟพวกอะไรนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่รับชมครับ เดี๋ยว ถ้ามีเหล็กมีอะไรผมก็ค่อยๆทำไปนะครับ เราเว้นมา ก็อัปเดตอาทิตย์ละครั้งนะครับ ให้ทำอาทิตย์ละครั้ง เดี๋ยวยังไงเจอกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ